สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะ isuzu นะฮะจากฟาร์ม mu-X นะครับวันนี้น้าแป๊ะจะมานำเสนอนะฮะแนะนำการแต่งรถนะฮะ mu-X ลำนี้นะครับในรุ่นนะฮะ mu-X Elegant เครื่อง 3.0 นะครับสีขาวมุกลำนี้นะฮะแต่งช่วงล่างแน่นๆ จัดเต็มระบบเลยนะครับ by KM Racing นะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าน้าแป๊ะแต่งยังไงนะทีละชิ้นเลยครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ ฝาหน้านะครับ ฉ่ำๆเลยนะฮะ ฝาหน้าคาร์บอนทรง A นะของ KM Racing นะฮะของน้ากมลนะฮะลายเขาจะชัดเจนนะฮะเงาวิบวับเลยนะครับ มีระบายความร้อนด้วยนะครับ นะฮะต่อไปนะฮะ ล้อนะครับเป็นงานของ Promax นะฮะขอบ 18 นะฮะ TE 37 ดำมันเงาหยอดแดงนะครับ มีให้เลือกหลายสีนะฮะรัดด้วยยาง Toyo ST3 นะฮะ265 60 18 นะครับ แล้วก็คิ้วล้อดำด้านนะฮะทั้งชุดของน้ากมลนะครับ รถ mu-X ทุกคันนะฮะที่แต่งออกจากฟาร์ม mu-X นะครับน้าแป๊ะตั้งศูนย์ถ่วงล้อพร้อมเช็คลมยางให้ทุกคันเลยนะฮะแล้วก็ทุกชิ้นงานนะฮะที่ติดตั้งเพิ่มนะครับน้าแป๊ะเป็นคนดูแลและตรวจสอบ QC เองทุกชิ้นงานเลยครับ ต่อไปช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนเป็นโช้ค Profender 4 ต้นนะฮะ พร้อมสปริงโหลด หน้าเป็น Queen Series ปรับได้ 16 ระดับ ปรับองศาด้วยปีกนกคู่หน้านะฮะ ของ Profender นะครับ กันโคลงคู่หน้าฮะสีน้ำเงินนี่ฮะกันโคลงคู่หน้าของ KM นะครับ ไปเป็นโช้คคู่หลังนะครับ Piggyback ซับแข้งนะฮะ ปรับได้ 8 ระดับนะครับ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วพร้อมสปริงโหลดเรียบร้อยแล้วนะท้ายไม่โด่งนะครับ ต่อไปนะฮะ ฝาหลังคาร์บอนของ KM นะฮะของน้านะครับ ฝาหลังคาร์บอนนะฮะ ฝาหน้าฝาหลังเลยนะฮะคันนี้นะฮะน้าแป๊ะแนะนำหล่อเท่เลยนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะฮะถ้าสั่งกันนะฮะ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับขาวคาดดำครับคิ้วกันศาสตร์นะฮะ1ชุดนะฮะ4บาน ต่อไปนะเป็นฟิล์มนะฮะ ของ Ultimate นะฮะนาโนเซรามิกนะครับรับประกัน 10 ปีนะฮะอันนี้เป็น 40%นะรอบคัน เลือกได้นะ 40 60 80 นาโนเซรามิกก็คืออยู่ด้านในมองออกมาสว่างฮะอยู่ด้านนอกมองเข้ามาจะเข้มจะมืดนะฮะป้องกันแสง UV บ้านเรานะฮะได้เกือบ 100% ครับไม่ร้อนเลยครับล็อกยางอะไหล่ทุกคันแถมล็อกยางอะไหล่เลยนะฮะต่อไปด้านในนะครับก็บันทึกหน้าพร้อม memory card ใช้งานได้จริงนะฮะรถน้าแป๊ะก็ใช้รุ่นเดียวกันนะครับพรม 6D ปูทั้งคันเลยนะครับ อันนี้ดำได้ดำนะฮะดำได้แดงดำได้ครีมแล้วแต่เลือกนะฮะ อันนี้แถวหน้านะฮะต่อไปแถว2นะครับให้ดูนะครับ ปูทั้งหมดนะฮะแถว3แล้วก็แถวสุดท้ายนะครับ ตรงฝาท้ายเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับนี่ฮะพรม 6D ปูทั้งคันถ้าปูพื้นเรียบเนี่ยพรม 6D จะ ปูเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็ ของที่มากับติดรถมานะฮะที่มากับรถนะฮะ ชุดโช้คนะฮะกันโคลงปีกนกสปริงนะฮะคืนท่าน FC นะฮะเราติดใหม่ๆช่วงล่างแน่นขึ้นเลยนะฮะเราติดให้ใหม่เพิ่มให้ใหม่นะฮะแนะนำไปนะฮะช่วงล่างจะแน่นขึ้นเลยนะฮะขับนิ่งขึ้นแล้วก็ช่วงล่างเต็มระบบเลยนะครับของเดิมคืนท่าน FC ครับคันที่สั่งติดตั้งเพิ่มนะฮะคันเร่งไฟฟ้านะฮะของ A-Box นะครับ มี9เลเวลนะฮะนี่นะแป๊บปรับไป4นะฮะถ้าปรับขึ้นปรับลงมันจะมีเสียงนะฮะ ใช้ซ็อกเก็ตเสียบนะฮะไม่ปอกสายนะฮะแล้วก็รอบมาเร็วขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น smooth ขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับรถนะครับนะแป๊ะสั่งติดตั้งเพิ่มให้กับท่าน FC นะฮะรถนะแป๊ะก็ติดนะฮะนี่ฮะของ A Box นะครับและก่อนส่งมอบรถให้ท่าน FC นะฮะนะแป๊ะต้องคอยดูแลและตรวจสอบเหมือนกันนะฮะทั้งภายในภายนอกรถทั้งคันนี้เลยนะฮะรถต้องสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับและโดยเฉพาะในห้องเครื่องนี้นะฮะจะต้องตรวจสอบของเหลวทั้งหมดนะฮะให้ระดับเต็มหมดเลยนะฮะเริ่มแต่น้ำมันเครื่องนะฮะ ชักดูนะต้องเต็มนะฮะน้ำมันเบรกเต็มนะฮะ น้ำหม้อน้ำนี่นะฮะอยู่ในระดับแม็กนี่ฮะไม่ต้องเปิดตรงนี้นะเปิดตรงหม้อพักนี่นะครับต้องเต็มนะฮะน้ำหม้อน้ำแล้วก็น้ำมัน power เต็มนะฮะแล้วก็น้ำที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนะฮะ ทั้งหน้าหลังใช้ตัวนี้ต้องเต็มนะครับแล้วห้องเครื่องต้องสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับอยากหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับหรือจะให้น้าแป๊ะแนะนำก็ได้นะฮะช่องทางติดต่อน้าแป๊ะนะฮะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับเบอร์ติดต่อน้าแป๊ะนะฮะ 099-515-9263 ครับ Line ID นะฮะ PAE 6586 นะฮะติดกันเลยนะครับอยากได้โปรเด็ดๆดีๆนะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้เลยนะทั้ง mu-x ทั้ง Isuzu D-Max นะครับน้าแป๊ะฝากเจ้า mu-x Elegant 3.0 ลำนี้ไว้หน่อยนะครับยังไงน้าแป๊ะฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ